มีแครอทด้วยนะลูก ทำไมอ่ะ
ลูกอยากกินแครอทสด ใช่ไหม
มันก็กวบกวบ อันนี้นะ มักอีหลีเนาะ แกงหน่อไม้เจ้านี่ กินได้ทุกคำเขา อร่อยไหมผัดนะ เห็นหน่อไม้แล้วบ่สนใจผัดเลย สนใจผัดผักเลย เหนื่อยบ่ ไปฝึกงานมา เมื่อยไหม เอาข้าวเติมข้าวอีกไหม เขาตักให้น้อยเกินไปอะ ต้องกินเยอะๆ ถ้าเหนื่อย
ลูกควบคุมอาหารอยู่
มาควบคุมอาหารสิคะนี่ ลูกวัยกำลังเจริญเติบโต โตไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ โตไปข้างๆ ข้างหน้า ข้างหลัง ไม่เชื่อจะถามลูกอะ
อันนี้อะไรอะ
เห็ด เห็ดฟาง